Morning สวัสดียามเช้านะคะ ชาว ขิงคลับทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับพวกเรา ใน ขิงคลับ On-Site อีกแล้วนะคะ เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็วันนี้มาเปิดคนเดียวก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะไปเจอนาเตยนะคะ เช้านี้ก็เวลา 8:30 เริ่มใช้ชีวิตเรียบร้อยนะคะ คือเราก็จะต้องมาทำธุระก่อนเนี่ยค่ะก็เลยแบบตื่นเช้ามากวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนตกบ่ายเราก็จะย้ายศาลาล่างของเรานะไปที่ไอคอนสยามนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้เฟเมมีงานที่ไอคอนสยามนะคะ พร้อมด้วยเบกกี้และฟังอีก 2 คนนะคะ รวมเป็น 4 คน 4 สาว Idol Factory นะคะ ก็วันนี้เป็นงานของแบรนด์ MCM ค่ะ จะมา Grand Opening ค่ะ ตัว Pop Up Store นะคะ ที่ไอคอนสยามนั่นเองนะคะสี่สาวก็จะไปร่วมงานนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามกันช่วงบ่ายนะคะว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ
ก็สวัสดียามเช้านะคะทุกคน วันนี้ก็วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ เราก็กำลัง จะออกเดินทางไปสู่ ไอคอนสยามนะคะ วันนี้เฟมีนะคะมีงานกับ MCM ที่ไอคอนสยาม แล้วก็มี ฟรังแล้วก็เบกกี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมง แล้วก็กำลังจะเดินทางไปนะคะเมื่อเช้าจริงๆตอนแรกจะออกเช้ากว่านี้แต่ว่าเราติดงานนิดหน่อยก็เลย ต้องเคลียร์งานก่อนนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไง ทุกคนในที่สุดนะเราก็มาถึงไอคอนสยามแล้วด้วยเวลาอันรวดเร็วเพราะว่าอยู่ไกลบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดู สถานที่กันนะคะว่า location วันนี้เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราติดตามต่อไปว่าเราจะได้รูปแล้วเฟเมจะเห็นเราไหมนะคะวันนี้ ไป
ตอนนี้ก็เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ไอคอนสยามนะคะ ซึ่งจากตรงที่อยู่ตรงเนี้ยไปถึงไอคอนสยามก็ประมาณ 23 นาทีนะคะ 8 กิโลกว่าๆก็ไปถึงน่าจะได้กินข้าวเที่ยงพอดีนะคะ แต่ว่าคิดว่านาเตยน่าจะไปถึงแล้วนะคะณตอนนี้นะคะ
Meanwhile.
งานอยู่ตรงนี้ นี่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  นี่เลยเจะแล้ว และเหมือนเดิมค่ะดิฉันก็มาถึงแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อันยองนะคะ
One eternity later.
มาระหว่างรอเฟเมมานะคะ ก็ต้องหากิจกรรมทำฆ่าเวลาหลังจากไปกินข้าวมาแล้ว ทำทุกอย่างแล้วเดินวนรอบช็อปแล้ว
ใช่
ก็คิดว่า ทำอันนี้ดีกว่า อะไรนะ
What in our
มัน
sack
จะเรียก bag ไม่ได้อะดิดู
ใช่ เพราะว่ามันเป็นใหญ่มาก
อันนี้เขาเรียกอันนี้เรียกกระเป๋าอันเนี้ยกระสอบ
ใหญ่มาก ถูก เหมือนย้ายบ้านมานะคะ
ดูของใครก่อน ของฉันก่อนดีกว่าของฉันน่าจะง่ายกว่า
ได้
ถึงจะใบดูใหญ่แต่ว่าจริงๆของไม่เยอะนะคะ สิ่งแรกที่เอามา
iPad
ที่มีหน้ามีอา
นี่
นะคะ
มือถือหนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีอะไรหูฟังบลูทูธเอามาใช้ชั่วคราวกล้องของนาเตยที่อุบอิบมากเป็นของตัวเองแล้วตอนนี้อุบอิบมากนะคะ แล้วก็ในกระเป๋าเราก็จะต้องมีกระเป๋าซ้อนกระเป๋า เพราะว่าอันนี้คือเอาไว้รวบรวมของนะคะ ก็จะมีนี่พวกกุญแจสีม่วงค่ะน้องม่วงนะคะ ไปไหนก็ไปด้วยกันหน้าเริ่มดำแล้วนะตอนนี้นะคะต้องดูในกระเป๋าด้วยในกระเป๋าก็จะมีนี่ค่ะ power bank card holder เยอะมากอันนี้รีโมทรถนะคะ ไม่มีรีโมทรถไม่ได้ค่ะ มีลิปสติกสองอัน ไม่เยอะเท่าเฟเมแน่นอน มีแค่สองอันนะคะ แล้วก็มีนี่ รีวิว product นะคะใส่ไว้เหมือนกันเราโชว์เลยได้ไหมแล้วก็มีเหมือนกัน นี่เป็น product เป็น essential นะคะถูกถูกถูกแล้วก็มี ไม่รู้ว่าทำไมเนี่ยแล้วก็มีกุญแจคอนโดนะคะ
ก็ประมาณนี้ค่ะก็มีเงินสด เงินพี่ เอาไปจ่ายค่าที่จอดรถให้หมด ต้องพกไว้เพื่อการนี้นะคะ ก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้มีเมมกล้อง แล้วก็มีแบต แค่นี้ค่ะ สิ่งที่จะเอามาติ่งก็มีแค่นี้แหละ มีอะไรอีกไหมมีหูฟังสาย
หมดแล้วมั้ง เราต้องมีหูฟังกี่อัน
หมดแล้ว นี่นะคะ หมดแล้วกระเป๋าไม่มีอะไรแล้วนะคะ จบแล้วค่ะแซกของฉัน
รวดเร็วมาก
เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวของหาย
ต่อไปของเราต้องใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงในการ
ของนาเตยดีกว่านี่นะคะไม่ได้นะคะเป็นท่ารักยะต้องมีนะคะ
unpack สำหรับของเรานะคะ
ของที่ขาดไม่ได้
เป็นสีแดง แล้วก็มี
ซิลุง
เรนโบว์
เป็นซิลุง
ที่หน้าดำมาก ๆแล้ว
คุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อุ้ยรับ giveaway นะคะ เบกกี้หน้าดำ น่ารัก คนจะปั่นอันนี้นะคะ ของน้องเบกกี้นะคะ
นะคะ เก็บไหมคะ เก็บ
ก็เก็บเข้าไปก่อน เดี๋ยวเก็บออกก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
ชอบมาก กิฟเอาเว
หลังจากมีตุ๊กตาแล้วนะคะ
ตลกเขาชอบหมด
เราก็ต้องมีนี่ค่ะ เนื่องจากวันนี้ไม่ได้ลานะคะ เราก็ต้องเอาคอมนะคะ มาทำงานด้วยนะคะ
เนี่ยแหละ
คนรักงานแบบเรา
ก็กล้องถ่ายรูปนะคะ กล้องถ่ายรูปที่เป็นระบบ มีอะไรอีก อันนี้ก็เป็นถุงไม้ ใช่ นี่เราติดอยู่นี่ถุงไม้นะคะ มือถือกี่เครื่อง อันนี้ที่ถ่ายเครื่องนึงแล้วก็มีเครื่องนี้ แล้วก็มี หาไม่ได้อีกเครื่องนึงมา ไม่เป็นไร มี power bank นะคะ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์การติ่งของเรายังไม่หมดนะคะ มีกล่องใส่เมมกล้องประมาณหนึ่ง ซึ่งบรรจุไปแล้วประมาณ100กว่างานแต่ไม่เคยร่วงหมดแล้วเคลียร์ออกหมดแล้วค่ะคุณนะเคลียร์ออกหมดแล้วเนาะมีอะไรอีกมีอะไรอีกดีมีแว่นต ใช่นะคะแว่นตาคุณหน้าตาเป็นไงคะแล้วก็มีกล่องนี้เป็นฟิลเตอร์ติดหน้าเลนส์นะนี่นะคะเป็นแว่นตาลุงลุงอันนึงแรงมาก แว่นตาฉันลุงตรงไหนก่อนแว่นตาฉันก็มีสายชาร์จสำหรับชาร์จคอมนี่อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักคิ้วถือ คิ้วถือนะคะอีกมีวิตามินซีเน้น packaging นะคะถูกเยอะเกินอ่ะทำไมของฉันเยอะจังเลยวะ นี่แหละจะได้รู้สักทีว่าไอ้ที่หนักๆอ่ะอะไรนี่มีคีย์การ์ดคอนโดที่เป็นรูปยักษ์ทำเองกับมือดูรูปหน่อย แล้วก็มีกุญแจคิมหันด้วยนะคิมหันการ์ดสติ๊กเกอร์นะคะอันนี้นะคะอดีตเคยหายนะเคยหายตามหาอยู่เป็นวันๆนะคะวนอยู่นั่นแหละเกินสุดท้ายอยู่ไหนนะวันนี้เจอจำไม่ได้ละเจอในที่เอาในกระเป๋าถูกมีก็ฝาปิดกล้องที่เอามาทำไมก็ไม่รู้เพราะไม่เคยปิดมีแบตกล้องสำรองนะคะก็มีอันนี้เอาไว้ปิดหัวกล้องไว้เนี่ยขาดไม่ได้นะคะไม่งั้นจะไม่มีคลิปไฮบายนะคะถูกอันนี้ไม่ได้เลย
มีอะไรอีกจะหมดแล้วจะหมดแล้วเนี่ยมีแค่นี้เองมีหูฟัง
เอและที่ขาดไม่ได้
มีลิปมันนะคะแล้วก็ essential เมื่อกี้ที่โชว์ไปแล้ว
นี่นะคะ
เหมือนของยายภูเลย
ใช่นะคะเป็นของที่
ของสำคัญ
เป็นสินค้าแรของด้อม
อ๋อนี่จริงๆแล้วเรามีอันนี้อีก เรามีหูฟัง
คนหนึ่งต้องมีหูฟังอะไรนะ
ที่อันนี้เป็นหูฟังสายอันที่หนึ่งอันนี้เป็นตัวต่อแล้วก็มีหูฟังอีกอันนึงแล้วแบบว่าวันนี้เราพกหูฟังมา3 อัน
พกมาเหมือนกัน เลิศมากฉันพกมาสองนะพกมาสามว่ะ เขาว่าแล้วมันถึงเป็นกระสอบ
ความยาว6 นาที นั่นแหละ
ครบยังหมดยัง
หมดแล้ว
ไม่มีอะไรอุบอิบ
ที่เหลือเป็นขยะแล้ว
อีกนิดนึงนี่คืออันนี้สามารถใส่ยากลับบ้านไปได้ด้วยเลยนะคะใหญ่ขนาดนี้
ถูกแบบยะกลับบ้านเข้าบ้านกลับบ้านเราลูก
เนี่ยอะทำเป็นอันนี้กราฟิกปึ๊บปึ๊บลงไปลงไป
หาทำอีกแล้วหาทำให้กูอีกแล้ว
เหนื่อยคนตัดอีกแล้วหาทำ แต่เชื่อปะชีทำจริงหรือชีทำจริงชีทำแบบยาใส่เหมือนในมือฉันแล้วส่งต่อมืออะ
อันนี้นี่อะ
ปึ๊บ เก็บเข้าไป เอาเฟไปด้วย
จำเป็นทุกอย่างมันจำเป็นยง
กระเตยเอาเฟไปด้วยเฟไปด้วย วันนี้เก็บเฟกลับไปด้วยอะ
บางทีมันติดเลยไง อ่ะได้อ่ะ
อันนี้ฟังกับเบคฟังกับเบคสองคนฟังกับ
อย่าโอน
เก็บกลับบ้านไม่หมดนะคะ
เหนื่อยตัดต่อนะ
เอามีอาเฮมี่ด้วยไหมอ๋อไม่มา
มา
น้องไม่มานะอะ
ขโมยกลับไปด้วย
มีอาเฮมี่
จะพาทุกคนกลับบ้านให้ได้เลย
ไม่นึกว่าเราจะเพ้อเจ้อขนาดนี้นะคะนี่แหละค่ะก็เหตุผลที่ต้องเอากระสอบมาใหญ่ๆนะคะอะไรน่ารักเราเก็บกลับบ้านหมดนะคะ
ทุกอย่างจำเป็นนะทุกคนเราไม่ได้แบกไปเรื่อยไปเปื่อยนะทุกอย่างเป็นของจำเป็น แย่มาก
จริงค่ะ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้เฟเมก็มีอัปเดตมาแล้วค่ะอยากจะอวดรูปสักหน่อยนะคะจริงทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะคะ เราต้องดูรูปเฟก่อนรูปเฟนี่รูปเฟนะคะลงมาอัปเดตเรียบร้อย และแน่นอนไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะคุณเมยดา
นั่นหรอ
ไม่มีงานไหนไม่มาร์กหน้า
ไม่แต่เปิดไหล่ด้วยนะระวังโดนงับ
ว้ายมันมี shipper ค่ะคุณนะมันมี shipper
shipper อะไรก็เขาบอกว่าจะงับไง
นี่นะคะเดี๋ยวรอถามว่าโดนไหม
วันนี้โดนงับไหล่หรือยังคะ
สรุ ปรูปนี้โดนไหมคะอย่างเงี้ย เย่จบแล้วหนึ่งวันนะคะ กับการมาหาเฟเมในงานMCM Pop Up Store อะไรนะ Soft Pink
Soft Pink Pop-Up Store นะคะที่ไอคอนสยาม
SS ใช่แล้วนะคะ
เป็นไงคะวันนี้
อย่างนี้เลยแบบ
แต่วันนี้เขาสวยมากเลยนะ วันนี้แบบ เฟย์คือแบบดีมาก
ถูก ใครสวยนะ <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะคะที่แบบนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้กำลังนั่งอวดรูปอยู่ว่าใครเป็นสาววายกว่าใครนะคะ
<laughs>
ได้
สุดท้ายแล้วนี่คนนี้เป็นสาววายที่สุด
นี่คนนี้เลยคนนี้ <laughs> เดินออกจากกล้องก็วันนี้ก็มี moment เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ทั้งที่อยากได้เองและประทานให้
ใช่ ใช่ แต่ว่าวันนี้เหมือน enjoy นะ เหมือนกับว่าพอมีแฟนคลับหลายๆด้อมเนาะรวมถึงแฟนคลับเบกกี้อะไรเงี้ยไปอยู่หน้างานมันทำให้เหมือน enjoy อ่ะแบบทุกคนก็เหมือนแบบชวนคุยทั้งแบบชวนเบกกี้คุยชวนเฟเมคุยหรือชวนฟังคุยมันทำให้แบบว่า
จริง
mood มันค่อนข้างจะดี
จริงต้องบอกว่างานนี้จริงๆอ่ะ ยิ่งกว่ามีรวมพลอีก
อืมใช่ใช่
ความรู้สึกคือแบบ เหมือนด้วยตัวงานอะเขาเป็นแบบ
เหมือน
pop-up ที่แบบไม่ได้ใหญ่มากแล้วแบบพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดแล้วแบบ แฟนคลับถูกกั้นอยู่ในคอกที่แบบเป็นคอกเล็กๆอะไรเงี้ยก็จะมีแบบแฟนคลับของคนอื่นๆด้วยของท่านอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยใช่ปะก็จะผัดกันมายืนตรงนั้น อย่างเบกกี้ก็ยืนอยู่นั้นนาน พอเบกกี้ขยับไปถ่ายปุ๊บก็เป็นเฟเมเดินออกมายืนตรงนั้นเนี้ยก็คือถ่ายวนวนไปวนมาอย่างเงี้ยอยู่แบบ นานเลยอะแบบคือ แทบจะรู้สึกว่าแบบได้คุยกับเฟเมหลายรอบมากวนไปวนมาแล้วน้องก็แบบเดี๋ยวไปคุยกับกลุ่มนั้นแล้วก็เดินมาคุยกับกลุ่มนี้กลุ่มนี้อะไรเงี้ยแต่รู้สึกได้ว่าแบบมีคนชวนเฟเมคุยเยอะขึ้น
ใช่โอ้ย enjoy มากคือแบบเมดาคือแบบ enjoy มากเหมือนแบบว่าเหมือนเจอเพื่อนที่ถูกใจอ่ะโอ้เมาแบบเมาฉ่ำมาก
โดนแซวชอบ จริง จริง อ้าวเมาศิลปินแล้วหนึ่งเมาเมนแล้วหนึ่งอะวันนี้แบบดูรู้เลยว่าแฟนคลับว่ามีความสุขศิลปินก็มีความสุข
ใช่
ถือว่ามันเป็นโชคดีของวันนี้ที่มันเป็นวันธรรมดาด้วยแหละแล้วแบบเวลามันยังไม่ใช่เวลาที่แบบเป็นเลิกงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบคนก็ไม่ได้เยอะขนาดแน่นแบบแล้วหลายๆคนอ่ะคือน่ารักแบบพอเมนใครมาก็จะสลับกันเงี้ย
อ่ะ ใช่ใช่เหมือนอันเนี้ยอย่างแบบตอนหลังอ่ะก็ feel แบบว่าเพื่อนๆที่แบบรู้จักกันจากอีกด้อมนึงอะไรเงี้ยก็แบบเอ้ยแบบพี่เตยไปยืนตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยไปยืนข้างหน้าไหมเหมือนแบบเขาจะกลับแล้วเหมือนว่าเด็กๆจะกลับแล้วอะไรเงี้ยก็ให้เราไปให้ไปยืนข้างหน้า
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็แบบผัดเวียนๆกันอะไรประมาณนี้
เออบางทีมันอาจจะตัดไม่หมด
นั่นแหละแล้วก็ได้ moment อะไรมาบ้างวันนี้เอาเท่าที่จำได้ก่อนนะคะ
เท่าที่จำได้หรอวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะ
เอา moment ที่เราแบบ สร้างสรรค์มาก่อนที่นาไปอ่ะนะยังไม่ได้เล่าให้ฉันฟังเลยที่นาเดินไปอ่ะ
อ๋อจริงๆไม่มีอะไรเลยคือเหมือน
moment เนี่ยลูกบอล
อ๋อเหมือนอันนั้นก็คือ อะไรนะยายภูก็คือยืนอยู่ฝั่งเดิมแล้วเนี่ยก็เหมือนแบบขออ้อมไปอีกทางหนึ่งที่แบบว่าเหมือนเขาว่ามีกลุ่มแฟนคลับยืนเนาะก็เลยแบบได้จังหวะก็ถามเฟย์ประมาณว่าอะไรนะวันที่15ก็คือ15เฟย์จะไปถือบอลนะคะที่งานธรรมศาสตร์จุฬานะคะฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬานะคะ แล้วฉันต้องใส่บอลไหมเนี่ย
ใช่ฉันถือบอลเนี่ยเนี่ยถือบอล
โอเคเฟย์จะไปถือบอลแล้วก็เลยถามว่าแล้วที่เฟย์บอกว่าอยากได้กำลังใจข้างสนามมาจากเราหรือว่าจากใคร ซึ่งคำตอบของเฟย์ก็คือเฟย์ วันที่15ที่บอกว่าอยากได้กำลังใจข้างสนามบอลน่ะ จากเราหรือจากเขา
แต่แบบพอเราถามปุ๊บบอกว่า ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวเมย์ร้อนอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็คิดว่าแล้วเนี่ย แล้วพวกเราอ่ะ
วันที่15มีกำลังใจข้างๆตรงนี้ปะคะ
อ้าวแล้ว
แล้วพวกเราอะ <laughs> เอาสรุปเดี๋ยวแกบอกว่าแกต้องการจากทุกคนไง
ทำไม ไม่เป็นไรหรอแบบเออแล้วชีก็ขำกบเกลื่อนแล้วก็เดินหนีไปอย่างเงี้ย ทุกคน
นั่นแหละค่ะทุกคนก็คือเขาห่วงกันนะแต่เขาไม่เห็นห่วงเราเลยเนาะ
จริง เขาเป็นเราเป็นแม่ไงเขาเป็น การละครมากโถย แค่แหละ
แถวนี้มีความวุ่นวาย
ยอดนี่ยังไม่ได้เช็ครูปเลยนะคะเพราะว่า ถ่ายอยู่
ยังไม่ได้เช็คเหมือนกันแต่ว่าถ่ายมาแบบประมาณนึงเลย
จริง
แต่ว่า
มีอะไรอีกแล้วก็วันนี้คือเล่าแบบเป็นความประทับใจดีกว่าช่วงแบบ ใกล้ๆจะกลับแล้วอะไรเงี้ยคือเมย์ก็เดินเดินเดินแบบบอกแฟนคลับว่าแบบกินข้าวด้วยนะคือทุกคนจะเห็นแบบเกือบทุกงานเลยเมย์จะพูดคำนี้ตลอดเลยว่าแบบกินข้าวด้วยนะคะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ฉันไม่ควรอยู่ครบ หน้ามันใหญ่อะนะเพิ่งรู้สึก
ก็บ่นนะใหญ่ไม่หยุดเลย นั่นแหละ
อ่ะ
ก็ประมาณนี้แล้วก็ของเฟย์อ่ะนี่ก็แบบได้จังหวะนิดนึงตอนที่เฟย์กำลังจะกลับเนี่ยแบบได้คุยกับเฟย์ก็แบบประมาณว่าแบบให้กำลังใจเฟย์ว่าแบบเรื่องทำ
อืม
thesis เลยขอให้มันผ่านไปได้แบบด้วยดีนะขอให้แบบสู้ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปกับการทำ thesis อะไรเงี้ยแบบเท่าที่จะนึกได้
แต่เฟยตื่นเต้นมากจริงๆตอนที่แบบตอนที่เปิดประเด็นถามไปเฟยแบบตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นสุดๆก็ถ้ามีฟุตนะคะก็จะขึ้นมาตรงนี้ค่ะบนหน้าเยฟูเหมือนเดิม
ใช่ แล้วก็ thesis อะ <laughs> แล้วมีอีกนิดนึงคือเราก็ถามว่าอันนี้มันเดือนไหนนะคะอะไรเงี้ยเขาก็เลยตอบมาเลยว่า
เดือนห้าค่ะ
เดือนเมษแล้วก็บอกคุณเดือนพฤษภาคมเหรอคะอย่างเงี้ย
อ๋อเดือนเมเดือนเม เดือนเมเดือนเม อืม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 
ขนาดเดือน
แล้วไม่แต่เขาบอกว่าแต่ก็ไม่ได้เลือกเองนะเขาไม่ได้เลือกเองมันเป็นแบบความบังเอิญอืม
พรหมลิขิตแหละโห อุ๊ยตอนแรกจะพูดคำนี้แล้วแต่กลัวแบบเขาหาเป็นสาววายเกินก็เลยไม่พูดดีกว่า
แต่เขาก็รู้อยู่แล้วนะว่าเราเป็นสาววาย
เอา เฮ้ยฉันก็คิดว่าคนไม่รู้ว่าฉันเป็นสาววายโหแย่มาก
มีอะไรอีกอ่ะ
เยอะอะมันมีหลาย moment มากแล้วอันนี้ด้วยที่ใส่อะไรนะ ที่ใส่เสื้อเหมือนกันอันนี้เป็นอะไรกันคะ
อ๋อใส่เสื้อเหมือนกันเป็นอะไรกันหรอ
เขาให้ใส่อะไรนะเมย์ก็ตอบมาแบบ
เขา
เขาให้ใส่ แต่ว่านี่เลือกเองนะแล้วก็ต่างคนต่างเลือก
เขาไม่ใส่
อันนี้ดีกว่าทีเด็ด ที่เราถามว่าอะไรนะแผนของ วันวาเลนไทน์14 กุมภานี้คนมีคู่เขาทำอะไร
อ๋อ เออคนมีคู่ทำอะไรคะ
คำตอบที่คุณ นัตเตยได้คุณได้อะไรมาคะ
นอน
จริงได้คำตอบมาแค่ว่านอนแล้วก็แบบแล้วก็ฮะ
ไม่แต่จริงๆแปลกตั้งแต่ตอบแล้วว่าคนมีคู่ทำอะไร
นอนอยู่บ้าน
ถ้าไม่ใช่คนมีคู่ตอบทำไมคะ
จริงแล้วเขาบอกว่าอะไรนอนอยู่บ้านนอนอยู่บ้านเฉยๆเลย
14 กุมภาคนมีคู่ทำอะไรกันเหรอคะ แล้วก็เงียบไปแล้วเราหมายถึงเราก็ช็อตว่าแบบอ้าว จริงเหรอแล้วเราต้องยังไงต่อเราต้องอะไรต่อแล้วเขาบอกว่าก็นอนด้วยกันไง
แล้วก็แบบพูดว่า แต่แบบตอนล้อเล่นคือเดินคว้ามือเฟย์วิ่งไปแล้ว
คือหน้าแฟนคลับก็คือเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ แล้วคือทุกคนได้ยินหมดไม่ใช่แค่นี่ได้ยินทุกคนแบบได้ยินหมดออกลงออกอะไรออกทุกอย่างนะคะ
ใช่
จริงเท่าที่จำได้ก็ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเจออะไรเดี๋ยวก็ต้องตัดยัดใส่ฟุตไปก่อนอย่างนี้นะคะ
อืม
นั่นแหละค่ะโดยรวมของวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆนะคะ
ดีมาก
ถือว่า fulfill นะคะแล้วก็เดี๋ยว EP ต่อไปน่าจะเป็นเร็วๆนี้น่าจะเป็นวันที่ 15ไหมที่เราจะต้องไปงานถัดไป
ใช่ ก็คือถือว่าเป็นเรียกว่าไงจริงๆงานนี้เป็นงานแฟชั่นที่เป็นแบบเรียกว่าไงเป็นเครื่องแต่งกายเครื่องประดับใดๆงานแรกของเฟเม
ถูก เราเป็นแบบเป็นงานแบรนด์
ใช่เป็นงานแบรนด์งานแรกเพราะว่า แล้วไงคือจริงๆเราน้องเคยไปออกงานที่เป็นแบรนด์อยู่บ้างตอนนั้นคือตอนป่ี
ใช
23
ไปออกอะไรชาแนลไหมงานแรกๆแล้วก็
ใช่ไหม ใช่ตอนนั้นไป Chanel Coach
YSL ปะ
ใช่แล้วก็ YSL ที่เป็น
ที่เป็น
cosmetic เหมือนกันไหม
cosmetic ใช่ cosmetic
แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเป็นงานแบบคล้ายๆแบบเปิดตัวกระเป๋า
เป็นแบรนด์
เป็นคอลเลกชันใหม่ของ MCM
ใช่
ก็ถือว่าเป็นแบรนด์แรกของน้องก็ดีใจกับเด็กๆที่ในที่สุดก็ได้ออกงานอะไรแบบนี้แล้วนะคะก็ขอให้มีงานต่อๆไป
จริงจริง
ด้วยเรื่อยๆนะคะเพราะว่าลูกเรามันเลิศลูกเรามันปังโอเค ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่ vlog หน้าซึ่งน่าจะเป็น งานบอล
ใช่สู้ชีวิตสุด
ธรรมศาสตร์จุฬานะคะที่จะมีน้องเฟย์ นั่นเองก็เดี๋ยวไปดู ภาคต่อไปว่าเป็นยังไงก็ฝากด้วยนะคะขิงคลับ On-Site นะคะ ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆเท่าที่ไหว
ๆอืม
แหละเนาะ
ใช่แล้ว
ไป
จะทำเท่าที่ไหวไม่ไหวก็จะทำค่ะ <laughs> ไปเถอะบ๊ายบาย